ให้แฟนนั่ง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อีกคนหนึ่ง อีกคนนึงก็นั่งข้าง
ถ่ายแล้วอ่ะ
ผมก็ไปทักอีกคน
ใครจะเปิดครับ
นครหลวง
อันนี้ก็ยังเป็นยังเป็นขวดล็อตแรกในประเทศไทยอยู่
แต่ก่อนไม่ได้ไงเข้าใจป่ะ
ไม่แล้วต้องเปิดยังไงอ่ะ
หนูจำได้ป่ะ
นี่ก็บิดครับบิดบิดเลย
นี่บิดโอ้ บิดช้าๆหน่อยสิคะ ทำไมคุณถึงบิดเร็วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวปกติเปิดต้องมีเสียงว่า
ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์
ไม่ไม่ถ้าไม่อยากให้มีเสียงมันมีวิธีการก็คือ
ยังไงฮะ
อย่าอย่าบิดจุกแต่บิดบิดบิด
บิดลมผม
ไม่ใช่
ผมครางเลยครางเลย
คือคือบิดบิดขวดแทนไม่ต้องบิดจุกถ้าบิดจุกเนี่ยมันจะป๊อกมันเหมือนแชมเปญ
จริงเหรอ
อ่าแต่วิธีการเปิดแชมเปญก็คือ จะต้องเปิดยังไงก็ได้ให้เหมือนกุลสตรีผายลม
เอ้ย
ให้เบาที่สุด
ผมรู้คุณสตรีคุณสตรีผายลมเป็นไงอ่ะคุงลุก
เขาเปิดไฟ
คุณสตรีผายลมนะครับทำอย่างนี้ฮะ
เขาเปิดไฟ
เขาจะเขาจะเอียงตูด เขาจะเอียงตูด คือไม่มีใครหรอกผายลมไม่เอียงตูด ใช่ป่ะ อาเบดจุกแต่ห้ามหมุนจุก
ไม่ใช่บิดขวด
บิดขวด
บิดขวดบิดขวดห้ามห้ามบิดจุก
ตูดตูดนะพี่ตูดบิดเปล่า
แล้วต้องดูดตูดด้วย
อย่าไปดูตูด
โอ้โห
ถ้าเต้น
อันนี้นะครับ เรื่องดีๆอย่างนี้มีอีกเยอะนะครับในคนรักเบียร์ครับ
เอาของแก้วด้วยครับของแก้วด้วย
แล้วแก้วพี่ไปไหนวะเนี่ย แก้วใคร
แก้วผมก็ได้พี่แก้วผม
แก้วใครก็ได้
แก้วไปแก้วไป
เอาแก้วไปอยากจุดปากไปมา ตั้งแต่เกิดมาอยากจุดปากไปมานานแล้ว
เทออกก่อนเอาโถผมเสียดายอีกกินนะครับ
อันนี้มีคนกินส้มตำมาก่อนนะเนี่ย โอเค
อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายแล้วดู
โอ้ครับ head head ขอดู head หน่อย
อันนี้เอาคืนไป ส่วนอันนี้เดี๋ยวขึ้นห้องก่อน
สอง เออ
แต่มันไม่ใช่ทำจุกจุกจุกก๊อกนะ เป็นพลาสติกนะ
ไฟ
ใช่ไหมฮะ
เออ
อ่ะพี่ที่ชิมหน่อยครับ สวิงหน่อยพี่สวิง
สวิง
เดี๋ยวมึงออกมาเลย
แก้ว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 
ตามไปหมด
เป็นพลาสติกเนอะ
จิบแรกเลยนะครับ
เอาเลย
โอ้โห
ทำอย่างคนไม่เคย
ความรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งหญ้าบาเร่
เพราะมันขวดที่หก
มีดอกทิวลิปอยู่แล้วก็กังหันลม ว้าว
อยู่ฮอลแลนด์เลยอยู่ฮอลแลนด์
เอาแล้วเดี๋ยวเขาไม่มีใครมาดูเว็บเขาบอกไร้สาระ คือ เบียร์เนี่ยมันมีต้นกำเนิดจากเมืองจีนนะช่างไร้สาระสิ้นดีเลย
มีคนรอมีคนรออยู่เยอะเลย
เสียงแม่
จากนู้นทางนู้นแม่ง
ถ่ายยังไงเนี่ย
ไม่มีไม่มี
อ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายนี่
ถ่ายอยู่
สีแดงขึ้นไปถ่ายทางนู้นเลย
อ๋อตอนนี้ถ่ายอยู่อะฮะ
แต่มันถ่ายได้เกินไม่เกินสิบนาทีนะ
อ๋อโอ้ยเหลือเฟือแล้ว
ก็แจกเหมือนกัน
เป้เป็นไงบ้างเป้
แนะนำตัวด้วยครับ แนะนำตัวเลยครับคุณเป้ sip แรกอ๋อ busy busy busy
จางกว่า
จางกว่าหน่อย
นี่มีเนื้อ ไม่ต้องมีย่าง
ตัวนี้
มีเป็นมีเป็นกุรุตกุรุตเลยที่บ้าน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เป็นไงบ้างครับคุณคุณเชิญ
อร่อยครับ
อร่อยไหม
รสชาติมัน
ยังไม่ได้ชิม
ไอ้คนถือกล้องของเราบอกไม่อร่อย
เอาใจผู้นำ
อันนี้นี่ sip แรก sip แรกเชิญนะครับ
มีอะไรเนี่ยไม่ต้อง
อันนี้ก็เซียนวายหนึ่งท่านนะครับ
บาวาเรีย
ถ้าเรานั่งนั่งรถไปที่โรงเรียน
โอเค cut แค่นี้ครับ
ผมว่าผมว่านี้หวานกว่า
อ่า
ขวดเล็กอะขวดเล็กมันหวานกว่า
มันมีขวดเล็กขวดใหญ่
แต่แต่เหมือนกันแต่รสกินเดียวกันเลย กินเดียวกันสีอาจจะเข้มกว่ากันหน่อย
ครับ
แต่ว่ารสชาติเหมือนกันนะ
เหมือนกันคือเป็นยังไงครับ
body คล้ายกัน
สีมันเนี่ยเข้มกว่าแต่รสชาติไม่ต่างกันเท่าไหร่
อืม
มันจะซ่าจะซ่ากว่าขวดเล็ก
ในตู้เย็นยังมีอะไร
ความรู้สึกผมนะซ่ากว่าขวดเล็กแต่สีกับกลิ่นไม่ไม่กลิ่นไม่ต่างกันเลย
ไอ้ขวดไหนซ่าก่อนนะ
ขวดใหญ่ซ่ากว่า
ไม่ไม่รู้พี่กินแต่ขวดใหญ่ไง
พี่ต้องแรก
ไอ้ที่ขวดเล็กเหรอ
บอกแล้วพระทำอะไรไม่ค่อยนิ่งหรอก
ไอ้ตัวนั้นมันแรง
ไม่มัน
สีสีคนละสีนะพี่พี่ลองดูสี
สองตัวมันอาจจะไม่เข้า
ไอ้สีไม่เรียกเป็นคนละสี
มันไม่เย็น
สีนี้มันจะเข้มกว่า
ใช่มันขึ้นอยู่กับวันที่มัน
นิดนึง
เออเออใช่ว่ะ
สีขวดใหญ่
เข้มกว่าเลยนะเข้มกว่าเลยนี่วันนี้ผมนึกว่าผมเป็น expert คนเดียวนะครับมี
มีขอสีอาชนลองสองแก้วนะครับสองแก้วเทียบ
ไม่เข้าไง
อ๋อ
อันนี้อันนี้ขวดใหญ่อันนี้ขวดเล็ก
ขึ้นอยู่กับวันที่ผลิต
เออว่ะซ่าน้อยกว่าเลย
ความซ่า
นี่ครับคุณเป้
เป้เสลอ
ไม่เราต้อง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 ตั้งตั้งฉายาฉายาละเป้ละ
คุณเป้เฉยๆนะครับ
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้
อาชน
มะปางรักดื่มไม่ไม่ให้รักการดื่มนะรักดื่มประจำเลยนะนี่มะปางรักดื่มประจำเลย
รักคุณเก้งดื่ม
ขอขอฉายาคนนี้หน่อยขอฉายาคนนี้หน่อยอยากฟังอยากฟัง
นี่ไอ้นี่แอบดื่ม บอกจะกินนิดเดียวกินไปเยอะเลยเนี่ย
เขาเรียกว่าน้องน้องน้องนัทน้องนัทฟัดหลังร้าน
น้องนัท
ตัดบ้านหลังร้านเหรอ
น้องนัทวันละนิด
วันละนิด
มีล้อไป
นี่นี่พี่ปานครับพี่ปาน
สวัสดีครับพี่ปาน
พี่ปานเนี่ยพี่ปานเฮเนเก้นแล้วกันเฮเนเก้นพี่ปานเฮเนเก้นแมน
แต่ใส่เสื้อสิงห์ฮะ
ใส่แว่นสิง
อันนี้อะไรเชิงซานตาคลอส
เชื่อมชนะ
ทำไมได้แต่
นี่เจมส์เจมส์สติการ ใช่ป่ะ
แก้วเดียวไม่พอ
โอ้โห
ไม่พอแก้วเดียวไม่พอ
ถ้าเจมส์สติการนี่เขาคงไม่เลิกเลย
อ่าชนชนพี่ดีหนะครับชนพี่ดีหน่อยครับ
โอ้โหชนแรงเดี๋ยวจะ
จะบอกว่านี่ไม่รู้จัก หัวใจสลายเลยเดี๋ยวแก้วแตก
แก้ว
เอาวันนี้เขาแจกแก้วกลับบ้าน
นี่นี่นี่ไม่นี่ใบตองไม่เราไม่ตั้งฉายา เรารอเขามาตั้งเอง
แก้วสวยชอบ
เอามีคนชอบแก้ว
อ่ะแล้ว
ชอบรสชาติเบียร์ด้วยชอบ
ครับ
นิตวันครับ ไปชุดตั้งไหนคิดไม่ออกแล้ว
แก้วไวเดอร์สวย
บางคูมั้ง
ปังคุงปังคุง
ปังคุงปังคุง
คนเรียก
นี่บีมครับบีม เออบีมนี่นี่มันบิ๊กแดนบีมใช่ไหม
อ๋อที่บอกที่
ที่บิ๊กมันที่บิ๊กเป็นอะไรบีมมันกดน้ำ
ที่เขา ที่เขาปิดไก่แซ่บใช่ไหม
นี่นี่
วายตัวยง
นี่สุดยอดไฮไลท์ของวันนี้ ท่านหม่อมถนัดแดกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
พี่ไม่คิดจะเจอผมอ่ะ
เจออยู่
สวัสดีครับ
ถัดไปครับถัดไปครับ เอ๊ะซ้ำแล้วนี่เอาวนใหม่วนใหม่อีกรอบ
สนุกสนุกสนุก
สนุกเว้ยบายไอ้ดี
ปกติไปกินร้านเบียร์นะ นั่งเหงานะ
หยุดยังไงพี่
อย่างมากก็สองคนสามคนฮะ
เมื่อยแขนแล้วพี่
หยุดหยุดหยุดยังไงก็หยุดเลิกยุ่งกับคนอื่น
อ่ะ